เช็คด่วนตารางเงินเข้าบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีเงินเข้า แปด เด้งเลยนะคะ จะเป็นค่าอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูปฏิทินวันเงินเข้าของบัตรคนจนเดือนมีนาคม หกสี่ กันเลยนะคะสวัสดีค่ะ พบกับแม่บุ๋มมาแชร์กันอีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงตารางเงินเข้าหรือปฏิทินวันเงินเข้าบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนมีนาคม หกสี่ กันเลยนะคะ ได้ข่าวว่าเงินเข้า แปด เด้งกันเลย สำหรับใครนะคะที่รายได้น้อยวันนี้มาดูกันนะคะ วิธีเช็คสิทธิ์บัตรคนจนประจำเดือนมีนาคม หกสี่ นะคะ โดยทุกคนนะคะจะได้รับเงินช่วยเหลืออะไรบ้างนะคะ ซึ่งแต่ละสิทธิ์นะคะจะมีการโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะที่แตกต่างกันไปนะคะ โดยในเดือนนี้นะคะ ทุกคนจะได้รับเงินเยียวยาจากโครงการเราชนะนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เงินส่วนอื่นๆจะมีวันไหนบ้างที่รัฐบาลจะทำการโอนเงินเข้าบัญชีนะคะ หรือหากทุกคนนะคะมีข้อสงสัยอยากสอบถามข้อมูลการจ่ายเงินนะคะ ก็โทรไปที่ call center บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ จดเบอร์ไว้นะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า ย้ำนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เวลาราชการนะคะ เรามาดูกันนะคะ ในวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เงินสำหรับซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคคนละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อเดือนนะคะ วงเงินนี้ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะคะ ทุกคนที่จะได้รับนะคะ ต้องมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเงินค่ารถโดยสารสาธารณะนะคะ อันนี้ก็ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้เช่นกันนะคะ ก็จะได้รับคนละ ห้าร้อย บาทนะคะ ก็จะเป็นค่ารถโดยสารบขส รถไฟนะคะ รถไฟฟ้า รถเมล์นะคะ ได้รับคนละ ห้าร้อย บาทนะคะ ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ค่ะ ต่อไปนะคะก็คือเป็นเงินลดซื้อค่าก๊าซหุงต้มนะคะ หรือค่าแก๊สนะคะ ส่วนลดนี้นะคะ คือการหุงต้มนี้นะคะ โดยรัฐบาลเนี่ยจะแจกให้กับผู้ถือบัตรคนจนทุกคนเลยนะคะ ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รายละ สี่สิบห้า บาทต่อ สาม เดือนนะคะ โดยจะต้องใช้กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้นนะคะ หากไม่ใช้สิทธิ์ภายใน สาม เดือนจะถูกตัดยอดเงินส่วนนี้ไปเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นวันที่ สิบแปด มีนาคม หกสี่ นะคะ ซึ่งทางรัฐบาลนะคะได้ต่อโครงการมาตรการนะคะช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟนะคะ ซึ่งจะได้รับค่าไฟฟ้านะคะ คนละ สองร้อยสามสิบ บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนนะคะ จะต้องใช้น้ำใช้ไฟไม่เกินเกณฑ์นะคะ ถึงจะได้นะคะ ต่อไปแล้วก็เป็นค่าน้ำนะคะ คนละ หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนนะคะ ต้องใช้น้ำใช้ไฟไม่เกินเกณฑ์นะคะ ถึงจะได้รับถึงจะได้รับการโอนเงินเข้าบัตรคนจนนะคะ ในวันที่ สิบแปด ค่ะ และต่อไปนะคะก็คือวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ ก็มีการโอนเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของบัตรคนจนนะคะ ของผู้พิการนะคะ ที่ได้รับเบี้ยยังชีพนะคะ เพิ่มเติมนะคะ จากเดิมเดือนละ แปดร้อย เข้าบัญชีนะคะ และ สองร้อย บาทเข้าในบัตรคนจนนะคะ สำหรับผู้พิการที่ มีบัตรคนจนนะคะ และผู้พิการที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปก็คือจะได้รับเงินเข้าบัญชีโดยตรงนะคะ และในส่วนของเงินช่วยเหลือเราชนะนะคะ รัฐบาลนะคะก็ช่วยเหลือได้ สอง เดือนนะคะ สามพันห้าร้อย บาท สอง เดือน ก็จะได้สัปดาห์ละ เจ็ดร้อย บาทนะคะ ขอเป็นตัวเลขถ้วนๆนะคะ ก็คือ เจ็ดร้อย บาทนะคะ จะได้ทุกวันศุกร์นะคะ ศุกร์ ทุกวันศุกร์เลยนะคะ ค่ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะแม่บุ๋มก็มาแจกแจงให้กับพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่ถือบัตรคนจนทุกคนแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนเนี่ยจะเข้าใจนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจหรือว่าสงสัยนะคะ อยากสอบถามก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะคะ มีข้อมูลด้านอื่นเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่บุ๋มก็ต้องขอจบข่าวเพียงเท่านี้นะคะ และถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะเพิ่งเข้ามาดูคลิปแม่บุ๋มเป็นครั้งแรกนะคะ ฝากช่องด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ ไว้แจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องนะคะแม่บุ๋มก็มาอัปโหลดคลิปช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นแล้วก็ช่วงดึกนะคะ สามรอบนะคะ ทุกวันเลยนะคะ ก็จะมีข่าวสารสาระดีๆมาฝากทุกคนแบบนี้ทุกวันนะคะ ยังไงก็ฝากไปด้วยนะคะ และถ้าเกิดว่าใครนะคะ คิดว่าคลิปนี้ดี ดูแล้วมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้กับทุกคนได้รับทราบกันด้วยนะคะ และในส่วนของเงินช่วยชาวนานะคะแม่บุ๋มก็กำลังแบบทยอยเริ่มตามให้นะคะ ในแต่ละจังหวัดนะคะ บางทีธกสบางสาขาก็ไม่ได้แจ้งเตือนนะคะ ไม่ได้ประกาศตารางการโอนเงินออกมานะคะ ก็จะมีแบบเป็นบางจังหวัดเท่านั้นนะคะ ที่ทำการประกาศมานะคะ ก็จะมาทำข่าวทำคลิปให้นะคะ อ่านให้ฟังนะคะ บางทีนะคะ คนเฒ่าคนแก่หรือพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ ที่แบบ อ่าตัวหนังสือมันเล็กนะคะ อ่านไม่ค่อยเห็นนะคะ มองไม่ค่อยเห็นนะคะ บางทีคนเฒ่าคนแก่เนี่ยสายตายาวแล้วอ่านไม่ได้นะคะแม่บุ๋มก็ เป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะที่ช่วยกระจายข่าวสารนะคะ อ่านให้ฟังนะคะสำหรับใครที่ไม่ถนัดที่จะอ่านเองนะคะ ก็ยังไงฝากติดตามช่องแม่บุ๋มไว้ด้วยนะคะสำหรับเงินช่วยชาวนาก็แม่บุ๋มก็ตามข่าวให้เต็มที่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ